ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายมนเทียนเจริญผล ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแถลงว่า ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ประกาศณวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการเชื่อมโยงและนำนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมาสู่การปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์และแนวทางการบริหารงานตรวจเงินแผ่นดินตลอดวาระการดำรงตำแหน่งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหกปีนับจากนี้โดยมุ่งเน้นสร้างคนเก่งคนดีมีความรู้เทคโนโลยีดิจิทัลยึดมั่นจิตสาธารณะทั้งนี้เพื่อนำองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งอยู่ในช่วงของการพัฒนาและการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นองค์กรตรวจสอบและเสริมสร้างวินัยการเงินการคลังด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับของหน่วยรับตรวจสาธารณะและชุมชนตรวจเงินแผ่นดินในระดับสากล บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นและเซเว่น เดลิเวอรี่เดินหน้าปรับปรุงห้องน้ำเพื่อน้องด้วยเงินบริจาคสแตมเซเว่นล่าสุดนายธานีลิมปนารมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทมหาชนจำกัด ซี พี ออ ได้เป็นผู้แทนส่งมอบห้องน้ำที่ได้รับการปรับปรุงตามโครงการดังกล่าวในพื้นที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษอีกสามแห่งได้แก่โรงเรียนบ้านบัลลังก์ตำบลโพสีโรงเรียนบ้านกอกหวานตำบลโพสีและโรงเรียนบ้านตะเภาตำบลตูมซึ่งทั้งสามโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ห้องน้ำชำรุดผุพังจนแทบใช้งานไม่ได้โครงการห้องน้ำเพื่อน้องเกิดจากผู้บริหาร ซี พี ออ เล็งเห็นความสำคัญของห้องน้ำโรงเรียนที่จะช่วยปลดทุกข์สร้างสุขให้กับน้องๆนักเรียนจึงได้ร่วมสนับสนุนเงินทุนในการปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนให้ใหม่ถูกสุขอนามัยจึงได้นำเงินทุนส่วนหนึ่งจากโครงการบุญนิธิสแตมเซเว่น เพื่อสาธารณกุศลทั่วประเทศจากการบริจาคของลูกค้าทั่วประเทศมาร่วมสาธารณประโยชน์ต่างๆตามปณิธาน Giving and Sharing ของ ซี พี ออ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์รัชดา ขอเชิญชวนทุกท่านพบโปรโมชั่นสุดคุ้มกับคูปองราคาพิเศษมากมาย หลากหลายความอร่อย ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่นานาชาติรวมซีฟู้ดและซูชิพรีเมียมมื้อเย็น ทั้งฟัวกราว วากิว กุ้งแม่น้ำ หอยนางรม ราคาใบละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท บุฟเฟ่ติ่มซำมื้อกลางวัน รวมออเดิร์ฟ ผัดผัก ซุปจานหลัก ขนมหวาน และเครื่องดื่ม ราคาใบละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาท ช่วงงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซื้อได้ที่ทุกห้องอาหารของโรงแรม และ ไลน์ Shopping The Amaran Hotel คูปองมีอายุถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ซี Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก